สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อเป็นมือถือในแบรนด์ Oppo นะครับสำหรับ Oppo A3 2024 นะครับมือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็สเปคดีพอสมควรนะครับราคาก็ถูกด้วยมีการลดราคาพิเศษให้ในช่วงหลังปีใหม่แบบนี้สำหรับ Oppo A3 รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นกลางนะครับระหว่าง A3X แล้วก็ A3 Pro นะครับเป็นมือถือที่อยู่ในเรทราคาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท ในเรื่องของสเปคนะครับ Oppo A3 2024 รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ อัตราส่วนของหน้าจออยู่ที่ประมาณ 89.9% ความละเอียดของหน้าจอจะเป็นแบบ HD+ นะครับ อัตรา refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะครับ ความลึกของสีก็ 16.7 ล้าน ความละเอียดของหน้าจอ 264 ppi พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับสำหรับแรมแล้วก็ ROM นะครับก็จะเป็นรุ่นแรม 6 ROM 256 GB แล้วก็รุ่นแรม 8 ROM 256 GB ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมา 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 5 ล้านพิกเซลเท่านั้น ชิปการประมวลผลนะครับ Oppo A3 2024 รุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Qualcomm Snapdragon 6s 4G Gen 1 นะครับ CPU ก็ 8 core นะครับ GPU เป็น Adreno 610 แบตเตอรี่นะครับให้มาประมาณ 5,100 มิลลิแอมนะครับรองรับการชาร์จไวด้วยระบบ SuperVOOC Flash Charge 2.0 ชาร์จเร็วได้ถึง 45 วัตต์ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน14.0 เหมือนกัน นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมนะครับจากทางด้านเว็บไซต์ของ Oppo โดยตรงนะครับสำหรับ Oppo A3 2024 รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับก็มีมาให้ดูทั้ง 2 แบบ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A3 2024 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 มกราคม ปี 2025 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทาง Oppo Official โดยตรง สั่งซื้อวันนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับเป็นหมอนจากทาง Oppo นะครับมูลค่า 299 บาทสำหรับ Oppo A3 เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB รุ่นนี้กล้องหลัง 50 ล้านชาร์จไว 45 วัตต์ แบต 5,100 มิลลิแอมป์รับประกัน 12 เดือนนะครับจากราคาปกติ 6,499 สั่งซื้อวันนี้นะครับลดเหลือเพียง 5,499 บาทเท่านั้น ราคานี้ยังมีคูปองส่วนลดที่เราสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับง่ายๆเลยถ้าเราอยากจะได้คูปอง กดเข้าไปที่ลิงก์แรกของ Lazada นะครับคูปองจะอยู่ที่ด้านล่าง เราสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณไม่ถึง 5,000 บาทนะครับในส่วนของสีมี 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับหรือว่าร้าน Last Mall สำหรับ Oppo A3 มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับแล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ให้เราได้เลือกไปใช้งานกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo นะครับจากราคาปกติ 8,999 ลดราคาเหลือเพียง 6,999 บาทเท่านั้นร้านนี้ก็มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันนะครับลดสูงสุด 10% วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้สูงสุด 6 เดือนนะครับหรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคารนะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Oppo A3 เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นมือ 1 ของแท้รับประกันศูนย์ไทยนะครับหรือเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,370 บาทเท่านั้น ราคาถูกมากๆนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับมีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A3 หลังจากปีใหม่ปี 2025 นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ราคาแต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับแนะนำให้ลองกดเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูคูปองก่อนได้ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Oppo A3 เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ขายโดยทาง Oppo Official นะครับซื้อร้านนี้รับฟรีเป็น Oppo Gift Box 3 in 1 นะครับมูลค่า 699 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo นะครับจากราคาปกติ 8,299 สั่งซื้อวันนี้นะครับลดเหลือเพียง 1,499 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 18 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 399 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Oppo A3 2024 นะครับ มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo นะครับ จากราคาปกติ 7,999 บาท ลดราคาเหลือเพียง 5,480 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A3 มีทั้งรุ่น RAM 6 ROM 128 RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB เลือกได้ 3 แบบเลยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 6,999 บาท ร้านนี้นะครับลดเหลือเพียง 4,950 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A3 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ Oppo A3 นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ Oppo A3 นะครับ เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,499 บาท โปรโมชั่น dtac สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ลูกค้า dtac นะครับ อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 2,549 บาท ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 2,549 เหมือนกัน รวมไปถึงการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 2,549 บาท ย้ายค่ายนะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,000 กับ 49 บาทเท่านั้น ถ้าเราย้ายค่ายนะครับ แนะนำให้ไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือก 2 แพ็กเกจ ก็จะเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ถ้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ที่ราคา 2,549 แต่ว่าถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก 1,500 นะครับ เหลือเพียงแค่ 1,000 กับ 49 บาทเท่านั้น อีกโปรหนึ่งนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 499 ซื้อได้ที่ราคา 3,249 บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ Oppo A3 เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับซื้อได้ที่ราคา 1,999 บาท ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 1,999 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Oppo A3 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,999 บาท มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 2,549 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ถ้าเป็นโปร 499 ราคา 3,249 บาท ทั้ง 2 โปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 2,549 บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท โปร 499 ราคา 3,249 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 2,549 บาท ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 2,549 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท โปร 699 อีกโปรหนึ่งราคา 2,999 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 499 ราคา 3,249 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคา 1,999 ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,499 บาท ถ้าใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A3 2024 นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ